ออกออกเป็นยีเฮ็ดงานแล้วนี้
อยู่ฟ้า
บริษัทข่อย
อุ้ยได้ครบกันอย่างอันนี้ผืนนี้ผืนนี้อีกผืนหนึ่งคนละผืนได้ครบยัง
ยัง
อุ้ยป้าป้าคะอันนี้มันเล็ก มันเล็กกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องตัดอีกรอบนึงไม่เป็นไร อีกผืนหนึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
บักขาดบักขาดบักขาด
เอาพื้นเนี่ยปากกันให้วงการป้าป้าปากก่อนดีกว่า เอาพื้นเนี่ย
ทำไมไม่วาดได้ล่ะ
เรื่อง นี่ พี่ในช็อกอ่ะ
คือไงกันนอน
เดี๋ยว
ฟิล์ม
เร็วเขารอ
ชอบขีดดิเบิร์ดเลยสิ
ป้าปาก
ไอ้ทีบเอาเมจิกมาให้นะ
เอาเท่ากับอันนี้
เมจิกนั่นแหละลูกฉีดได้เลยเมจิกอ่ะ เหมือนกันเนี่ย
ป้าปามตัดเป็น
ก็ป้า
เอาค่อยเอามากันนี่ไหม
ทำเป็น
คือ คือป้าแบบว่าทำงานแล้วเครียดป้าก็หาหาอะไรที่ทำทำให้ตัวเองมีสมาธิขึ้น
แม่เจ้าเครียดละกิน
ทำงานฝีมือเพราะว่าถ้าไม่มีสมาธิถ้าไม่มีสมาธิเราจะทำไม่ได้เข็มจะแทงมือค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องทำสมาธิอยู่ที่ตรงนี้
ฟิล์มนี่เครียดนี่เขาครัวเลยเหรอฟิล์มอ่ะ
จับมีดมาหั่นหมู
ฟิล์มเครียด
บ้านกินเตาแก๊ส
ยำตู้เย็น
ฟิล์มเขาว่าเอาทั้งสองแผ่นดิ
เฮ็ดเฮ็ดจังใดให้มันเกินกลางนะไอ้ไอ้ป้าปามครับ ไอ้คนละสีกอะคนละเครื่องเลย
แต่แล้วแต่ถ้าคนละครึ่งมันก็จะเป็นคนละด้าน ถ้าถ้าจะทำแบบเนี้ยแบบป้าทำเนี้ยก็คือเลยต้องเลยมาไม่ใช่คนละครึ่ง
เนี่ยเนี่ยป้าป้าลองหันอีกทาง
ได้อยู่กับ
เพราะว่าผืนนี้เป็นผืนเดียวกันมาจนถึงนี่เราตัดแค่นี้เองป้าตัดแค่นี้สั้นๆแค่นี้
เออแม่ เฮ็ดสีดีกว่าสีกว่า
อืมครับ
มาให้ตาเทนเป็นวงกลม